สวัสดีครับผมนะฮะสวัสดีลูกค้านะครับผมช่างโต้งนะครับของลูกค้าเนาะ หลังจากที่ผมทำตัวแรกผมคลิปไปให้ส่งคลิปไปให้ตัวแรกเนาะนะฮะก็คือตัวนี้เนาะนะฮะแล้วก็ตัว นี่ครับตัวเบอร์2นะครับตัวเบอร์1นะครับ S21P ตัวเบอร์1เนาะที่พี่เขียนมาเนาะตัวเบอร์1เนี่ย ถ้าขยายมันไม่เยอะเกินเนาะนะครับมันต้องเปลี่ยนภาคขยาย2ตัวนะครับแล้วก็ต้องเปลี่ยนแบบอุปกรณ์ตัวอื่นด้วยนะครับมันเลยผมคิดว่าตัวเนี้ย มันจะซ่อมมันจะไม่คุ้มเนาะตัวนี้เนาะนะฮะคิดว่ามันจะใกล้เคียงกับราคาใหม่เนาะนะฮะตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะตัวนี้ก็บอร์ดไหม้นะครับตัวนี้ค่าใช้จ่ายก็น่าจะใกล้เคียงกับใหม่เหมือนกันนะตัวนี้ภาคขยาย2ตัวเลยนะครับเดี้ยง2ตัวเลยนะฮะอันนี้นะครับ ก็ น่าจะบอร์ดใหม่น่า จะดีกว่านะครับเป็นการตัดสินใจที่ดีกว่านะครับเนาะนะฮะแต่ว่าตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ไอ้เบอร์2เนี่ยนะฮะเบอร์2กับตัวเนี้ย32เนี่ยนะฮะ3200เนี่ยอันนี้สวย2ตัวนี้สวยนะครับคือIC เสียแต่ว่าบอร์ดไม่ไหม้นะครับสวยตัวเนี้ย2ตัวเนี้ยผมว่าใช้งานได้ปกตินะครับ นะฮะเพราะว่าเวลาผมซ่อมให้ผมก็ต้องดูด้วยนะฮะว่ามันจะใช้งานได้ไหมอะไรอย่างนี้เนาะนะฮะว่าลูกค้าไปใช้ได้นานไหมอะไรอย่างนี้นะครับเนาะถ้าไปใช้ได้แป๊บเดียวแล้วพังเดี๋ยวมันก็เป็นงานเนาะนะฮะเดี๋ยวจะมีปัญหากันเนาะนะฮะผมก็ทำเฉพาะตัวที่ผมมองว่ามันจะใช้งานได้สมบูรณ์เนาะได้ใช้ได้ยาวๆนะครับเนาะแต่2ตัวเนี้ย work นะฮะเรียบร้อยละนะฮะ2ตัวเนี้ยผ่าน นะฮะเดี๋ยวผมลองนะอันนี้ นี่ผมต่อเฉพาะกลางแหลมเนาะ นะฮะกลางแหลมเนาะเบส มาละ ไอ้ดังอันนี้ดังทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้ โอเคนะครับผมนะฮะเรียบร้อยทั้งสองบอร์ดนะครับ